เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อกิจกรรมว่าวงแหวนเวท Esteem นะครับมาช่วงกิจกรรมนี้น่าเติมหรือเปล่าคุ้มหรือไม่ และต้องเติมเท่าไหร่นะครับถึงจะได้ skin วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับสมมติเราเปิดเข้าเกมใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับก็มีตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนนะครับถึงวันที่ 27 กันยายนนั่นเองนะครับอยากรู้กิจกรรมเป็นไง เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลยครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับก็เหมือนวงแหวนเวททั่วไปนะครับโดยการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับต้องใช้ทั้งหมด 60 คูปองนะครับอันนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้ในการคิดกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับอัตราการ drop ของมันกันเลยครับว่ามัน drop เยอะ น้อยแค่ไหนนะครับโอเควงแหวนเวท Esteem นะครับโอกาส drop ของ skin ถาวรนะครับอยู่ที่ 0.10% นะครับผ้าทองคำอยู่ที่ 59.90% นะครับส่วนอิมิจิ หรือเอฟเฟกต์หรือชิ้นส่วน rune เนี่ยจะอยู่ที่ 40%เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอให้ทุกคนนะครับจำ 59.90% ไปแล้วกันนะครับก็คืออัตราการ drop ของพัดทองคำนะครับอันนี้ขอให้ทุกคนจำไว้นะครับเพราะเราต้องใช้ในการคิดนั่นเองนะครับโอเค ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับเราก็จะสามารถรับนะครับ skin ไอริหรือว่า skin มูราดได้นั่นเองครับแล้วก็พวกพัดทั้ง 20 ทั้ง 5 3 2 แล้วก็ 1 นะครับโอเค เดี๋ยวนะเขามีบอกนะครับว่าเอฟเฟกต์หรือว่าชิ้นส่วน rune นะครับจริงๆมันบอกอยู่แล้วแหละเนาะใช่แต่ว่าไม่มีบอกตอนรูปมันผมก็งงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคิดกันเลยนะครับว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับจริงๆนะครับผมก็ทำเป็นโน้ตเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โน้ตของ TMC นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go และนี่นะครับก็คือโน้ตของ TMC นี่นะครับอาจจะไม่ตรงนิดหน่อยเดี๋ยวขออภัยด้วยนะครับโอเค วงแหวนเวท Esteem นะครับโอกาส drop มัน 59.90% ใช่ไหมที่ผมบอกให้ทุกคนจำนะครับก็ขอปัดขึ้นเป็น 60% แล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าสมมติคุณสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยโอกาสออกนะครับจะอยู่ที่ 60 ครั้งนะครับถ้าที่เป็นอัตราส่วนเนี่ยจะอยู่ที่1ต่อ 1.67 นะครับอันนี้ทุกคนไม่ต้องสนใจนะครับว่าอัตราส่วนนะครับคือยังไงก็เอา 100 นะครับไปหารด้วย 60 นะครับจะได้กับ 1.67 นั่นเองครับต่อไปนะครับเราต้องการทั้งหมดกี่เหรียญครับเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูนะครับเนี่ยให้ทุกคนจำเนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมด 19 เหรียญนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เรากดกลับไปหน้าเดิม นะครับก็เอา 19 นะครับไปคูณกับ 1.67 นะครับจะได้เท่ากับ 31.73 นะครับปัดขึ้นเป็น 32 นะครับในการสุ่ม 1 ครั้งนะครับเราต้องใช้ทั้งหมด 10 คัมภีร์ใช่ไหมนั่นหมายความว่าเราต้องเอา 10 นะครับไปคูณกับ 32 จะได้เท่ากับ 320 คัมภีร์นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะสุ่มจนได้ skin 1 skin เนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมด 320 คัมภีร์นั่นเองนะครับส่วนถ้าคุณนะครับต้องการอยากรู้นะครับว่าคุณต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับคุณนะครับก็ต้องเอา ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับคุณต้องใช้ทั้งหมด 60 คูปองใช่ไหมเราต้องสุ่มทั้งหมด 32 ครั้งนะครับแล้วก็เอา 60 ไปคูณกับ 32 นะครับจะได้เท่ากับ 1,920 คูปองได้เลยครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการสุ่มให้ได้1 skin เนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมด 1,920 คูปองได้เลยนะครับก็1 skin ตก skin ละ 1,920 คูปองคุ้มไม่คุ้มถามใจตัวเองดูแล้วกันนะครับโอเคก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าสมมติคุณสุ่ม 1,920 คูปองแล้วคุณจะได้เลยนะครับก็อยู่ที่ดวงคุณด้วยนะครับว่าคุณเป็นคนดวงดีขนาดไหนนะครับบางคนสุ่มแล้วได้เร็วนะครับบางคนก็สุ่มได้ช้านะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือคิดตามอัตราที่มันบอกอะว่ามันออกอยู่ที่ 59.90% นะ สมมติคุณสุ่มตามนี้แล้วมันจะออกประมาณนี้ประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยก็คือวงแหวนเวทสุดป๊อปเฮ้ยกล่องสุดป๊อปนะครับดูซิว่ากล่องนั้นเนี่ยคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับเดี๋ยวกล่องนี้เนี่ยผมคิดว่าก็คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะครับสำหรับคนที่ พวกทำกิจกรรมพวกสะสมคัมภีร์มาก็จะถือว่าคุ้มมากๆนะไม่ต้องมาเสียตังค์เติมแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครแบบไม่เคยสะสมคัมภีร์ขั้นสูงมาก่อนเลยเนี่ยก็มาเติมเนี่ยกิจกรรมนี้ก็จะรุนแรงกับคุณนิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ let's go เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับคนเข้าสู่ กล่องสุดป๊อปนะครับโอเคก็ทำในคลิปเดียวไปเลยนะครับสมมติคุณเปิดแล้วเกมมาใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับโดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 กันยาถึง 27 กันยายนนี้นะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับอยู่ที่ 9 คูปองนะครับมาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับโดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการสุ่มอีกแล้วนะครับก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีโอกาสได้ skin คริสต์มาสเลดี้นาตาย่านะครับโซซีไซเซิร์ฟเวอร์ลิเลน่านะครับไนท์แมร์บีส ของมาลอดนะครับแล้วก็ตูเรนเฟลมิงดากอนนะครับแล้วก็มีนาอารัมเดมแนนนะฮะแล้วก็ซานิดดูมเบนนะฮะแล้วก็พวกเหรียญสุดป๊อปนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าอัตราการออกของมันนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เหรียญสุดป๊อปนะครับเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> skin ถาวรนะครับอยู่ที่ 0.51% นะครับเหรียญสุดป๊อปนะครับอยู่ที่ 36.21% นะครับชิ้นส่วน rune หรือว่าชิ้นส่วน skin เนี่ยจะอยู่ที่ 40% นะครับแล้วก็เพชรจะอยู่ที่ 23.28% นะครับที่มากที่สุดนะครับจะอยู่ที่ 40% นะครับเป็นของชิ้นส่วน ฮีโร่หรือว่าชิ้นส่วน skin นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทุกคนนะครับจำ 36.21 เอาไว้แล้วกันนะเพราะว่ามันต้องใช้ในการคิดนะครับก็คือเหรียญสุดป๊อปนั่นเองโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงที่คนต้องจำนะครับก็คือในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับต้องใช้ทั้งหมด9คูปองโอเคเดี๋ยวเราก็ได้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นแล้วนะเดี๋ยวเราไปคิดกันเลยว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองนะครับไปกันเลย let's go โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับคนเข้าสู่โน้ตของ TMC นะครับวันนี้ก็อยู่ในโน้ตของ TMC อีกแล้วเช่นเคยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันตั้งตอนแรกกันเลยครับก็ในการอัตราดอกของมันนะครับอยู่ที่ 36.21% นะครับฉะนั้นขอปัดเป็น 3.6 แล้วกันเนาะเพราะว่ามันไม่เกินครึ่งไงก็เลยก็ปัดให้มัน 36 เฉยๆจะได้คิดง่ายๆนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณสุ่ม1ครั้งเนี่ยอัตราการออกของมันนะครับจะอยู่ที่ 36 ครั้ง ไม่ใช่สุ่ม1ครั้งออก36ครั้งนะครับนั่นหมายความว่าอัตราส่วนของมันนะครับอยู่ที่1ต่อ 2.78 นะครับก็ไม่ต้องงงนะครับก็คืออัตราส่วนก็คือการเอา100นะครับหารด้วย36นั่นเองนะครับโอเคต่อไปนะครับในการสุ่ม1ครั้งนะครับในการแลกเราต้องการเหรียญทั้งหมดกี่เหรียญนะครับผมก็ทำการแคปไปหมดแล้วนะครับนี่เราต้องมีเหรียญให้ต้องเก็บนะครับอยู่ที่2แบบนะครับก็คือ35เหรียญกับ25เหรียญนะครับเนี่ยก็แล้วแต่โดยผมนะครับจะคิดทั้ง2แบบเลยนะทั้ง35แล้วก็25นะครับว่ามันต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกี่คัมภีร์เอ้ยไม่ใช่กี่เหรียญในการแลก <laughs> เอ้ยกี่เงินกี่คูปองในการแลกพูดงงๆนะครับโอเค โดยอย่างแรกนะครับกรณีแรกคือเราต้องการ25เหรียญเนาะก็เอา25นะครับมาคูณกับ 2.78 นะครับจะได้เท่ากับ 69.5 นะครับปัดขึ้นเป็น70นะครับในการสุ่ม1ครั้งนะครับเราต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองครับเราต้องใช้ทั้งหมด9คูปองเลยนะครับ99ไปคูณกับ70นะครับจะได้เท่ากับ630คูปองได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติคุณสุ่ม skin ในราคา25คูปอง25เหรียญ1 skin น่ะก็คือ skin ตูเรน skin มีน่าและก็ skin ซานิเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมด630คูปองต่อ1 skin นั่นเองครับแต่ต่อไปนะครับเราไปดู skin ที่ต้องใช้35เหรียญในการแลกกันเลยครับก็เนี่ย สมมติคุณต้องการ35เหรียญนะครับคุณนะครับก็เอา35ไปคูณกับ 2.78 นะครับจะได้เท่ากับ 97.3 นะครับก็ปัดเป็น 97 เฉยๆนะครับในการสุ่ม1ครั้งนะครับต้องใช้ทั้งหมด9คูปองใช่ไหมเราก็เอา9ไปคูณกับ 97 นะครับจะได้กับ873คูปองนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณต้องการจะรับ skin ในราคาทุย นั่นหมายความถ้าคุณต้องการรับ skin นาตยานะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด35เหรียญแรกนะครับคุณต้องใช้ทั้งหมด873คูปองนั่นเองนะครับต่อ1 skin นะต่อ1 skin นะครับโอเคก็นี่นะครับก็หมดไปแล้วนะครับทั้งสำหรับทั้ง2กิจกรรมนะครับก็ทั้งกิจกรรม วงแหวนเวส Esteem กับกล่องสุดป๊อปพิเศษนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ความรู้ จากกิจกรรมนี้นะครับไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็รู้ว่าต้องเติมประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็บอกคร่าวๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่ดวงของคุณด้วยนะครับว่าดวงคุณดีหรือเปล่าถ้าคุณเป็นดวงดีแล้วก็อาจจะได้น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพจที่2บ๊ายบายจ้าเจอกัน